เทคนิคเคล็ดลับสร้างโชคดีหรือว่าคนโชคดีมักจะคิดในหัว และก็ self talk หรือพูดกับตัวเองนะคะ โชคดีจังยังมีงานทำโชคดีจังยังมีข้าวกิน โชคดีจังยังมีครอบครัว โชคดีจังยังมีเพื่อน โชคดีจังยังมีบ้านอยู่ โชคดีจังยังมีที่นอนนุ่มๆ โชคดีจังที่ยังมีคนรักและให้รัก โชคดีจังที่ยังได้ยินได้ฟังได้เห็นในสิ่งที่อยากจะได้ยินได้เห็นได้ฟัง โชคดีจังที่ยังหายใจได้ด้วยตัวเอง โชคดีจังที่มีโอกาสได้ยินคลิปเสียงนี้นะคะ พี่คุณอยากบอกว่าการที่เราจะสร้างโชคดีให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองนะคะ เริ่มจาก mindset หรือความคิดก่อนนะคะ เราคิดเห็นแต่สิ่งดีๆ ความโชคดีเรื่องราวดีๆ แล้วเราก็ self talk เราก็พูดกับตัวเองบ่อยๆ ความคิดสายตา หู การสัมผัสของเราก็จะไปโฟกัสเห็นแต่ความโชคดี แล้วชีวิตเราก็จะเกิดแต่สิ่งดีๆ ลองทำดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่า